สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอเทคนิคนะครับในการลับมีดนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ คัตเตอร์นะครับก็ลักษณะนี้นะครับ หมดคมนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ เราสามารถ นำมาลับแล้วก็ กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ หรือจะเป็นมีดทำครัวนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ตัวช่วยเรานะครับก็คือนี่เลยนะครับ เข็มขัดนะครับที่เรา ใส่อยู่ทุกวันนะครับ ก็สามารถนำมาลับมีดได้ดีทีเดียวนะครับ นี่ครับกระดาษนะครับ นี่ครับคือไม่คมเลยนะครับ นี่ครับก็ปาด เข้านะครับ แต่ว่ารอยแผลนะครับก็คือ ไม่คมนะครับ ไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการลับกันเลยนะครับ วิธีการลับนะครับ เราก็จะลับ ก็ปกตินะครับ เหมือนที่เราใช้หินลับนะครับ นี่ครับ เพราะว่า เข็มขัดเรานะครับ เป็นหนังนะครับ ก็จะ ทำให้ลับคมได้ ดีทีเดียวนะครับ ก็เหมือนปกตินะครับที่ สมัยก่อนนะครับ เวลาเราไป ตัดผมนะครับ ที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนใบมีดโกนนะครับ เวลาช่างตัดนะครับ เวลาเขาจะทำการ ใช้มีดโกนนะครับเขาก็จะ เอาลับกับ หนังนะครับ หรือว่ากับมือตัวเองแบบนี้นะครับ ก็สามารถ ลับได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาประยุกต์ใช้ครับ โดยใช้เข็มขัดนะครับ เราก็จะลับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับขูดเลยนะครับ ขูดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราลับไปได้สักพักนะครับ เราก็จะมาทดลองดูนะครับ เราจะตัดกระดาษดูนะครับ นี่ครับก็คมขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ วิธีนี้นะครับใช้ ฉุกเฉินเรานะครับ นี่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ